สวัสดีพี่น้องป้องปายได้เวลามาพบพอพบเจอกันอีกแล้ว ตอนบ่ายตอนเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้สิเอ็ดเมนูอีหยังให้พนักงานกินเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้มีผัดเปรี้ยวหวานพี่น้องมี ผัดเปรี้ยวหวานหมูให้อันพนักงานเฮากินจ้า มาเบิ่งกันเลยว่ามีอีหยังแน่
อันนี้ก็คือหมักแตงที่เราหั่นไว้เตรียมไว้ผัดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือมะเขือเทศจ้านี่ก็คือหมูที่เราที่ผัดเปรี้ยวหวานให้พนักงานกินไปผัดกันเลย อันตอนแรกก็อันเอากระเทียมหัวโตเด้อพี่น้องเด้อกระเทียมไงเด้อมาทุบกันเด้อเออทุบแล้วก็ผัดให้มันหอมๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออผัดใส่น้ำมันหมูให้มันหอมๆก่อนอันนี้คือสูตรของข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ เอาเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่กระเทียมหอมแล้วเราใช้หมูไปเลยพี่น้องเลย ลงหมูกันเด้อพี่น้องเนาะ เออ ก็เอาแต่กระเทียมให้หมูมันสุกสักหน่อยนะพี่น้องเนาะแล้วจากนั้นเอามะเขือเทศเอามาแตกลงเด้อพี่น้องเด้อเออ นี่ก็คือกับข้าวแซ่บๆเลยมื้อนี้นะพี่น้องเลย ร้านข้าวหมูฮ้อจุกซับจ้า อันนี้นะจ้าที่เราเอาหมูลงแล้วก็คั่วมันสุกก็ได้พี่น้องเด้อเออ คั่วให้หมูมันสุกก็ข้างหอมๆกระเทียมแล้วเราจังค่อยเอา แตงลงเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี้ก็ได้ แซ่บๆนำกันพี่น้อง แล้วเข้ากับน้ำพนักงานของเฮา เอออยู่เวกินแต่ละมื้อละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หมูก็เริ่มสุกแล้วนี่สำลาสำลาเลยนะพี่น้องเอ้ย เออ หลังจากที่หมูสุกแล้วเฮาก็เอา มาแตกลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเออ เตรียมผัดกันเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ผัดต่อไปได้อบัดนี้นะ ผัดมักแตงสุกจักหน่อยเพิ่นจะสิปรุงพี่น้องเอ้ยเออ พี่น้องจะตกใจเด้อกระทะใหญ่นะ เอาไม่อย่างได พนักงานเฮาหลายได้พี่น้องเอ้ย เออเปลี่ยนเมนูใหม่จักเทื่อนะพี่น้องเอ้ยแต่ละเทื่อละผัดกะเพรา ผัดอันซาพนักงานเพิ่นสิเบื่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยเปลี่ยนเป็นอันผัดเปรี้ยวหวานมานี่ ให้พนักงานเพิ่นกินสูตรใหม่ แซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสูตรของข้อยเองเด้อพี่น้องไปผัดเองกินเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องจากกันกินนะถ้าตามข้อยก็แซ่บอยู่ดอก มาหลังจากเอามาแตงลงเฮาก็เอามะเขือเทศที่เฮาหั่นไว้นั่นลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ แซ่บๆนำกันจ้า มาคนกันเลยพี่น้อง เห็นบ่ น่ากินเด้อพี่น้องเด้อสีสันมานี่เด้อ เออนี่ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงเลยเด้อพี่น้องอันนี้คือน้ำมันหอยเด้อจ้าใส่กันไปเลย เออ แล้วก็ตามปลาซอสปลาเขียวนะพี่น้องเนาะแล้วก็สิแล้วก็น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือหมูซุกเลยมาแตงซุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาใส่ชูรสกันเลยจ้าเนาะเอออันนี้คือชูรสเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนาะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปเด้อพี่น้องเด้อเออ จากนั้นก็มาคนกันก่อนพี่น้องเลย ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันนะพี่น้องเนาะ แล้วใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่หอมแล้วก็จบพี่น้องเลยไอ้จริงกันตามสูตรเขาไม่ได้ใส่บอกว่า ค่อยใส่เองเนี่ยพี่น้องเลย มันจะสีหอมเนี่ยสีแซ่บพี่น้องเลย เออ เห็นบ่นี่น่ากินค่อยบ่นี่นะอ๋อพี่น้องแกงก็สดๆหมูก็สดๆเออเห็นบ่ มาบัดทีนี้พี่น้องเป็นการเช็ดเรียบร้อยแล้วเมนูของเราก็คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่หอมใส่หอมบัวเข้าไปเลยจ้าพี่น้องเออนี่คือขั้นตอนการจบเลยนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ได้หรือว่าเมนูนี้ก็ได้พี่น้องเลยนี่ใส่หอมแล้วก็เป็นการจบสิ้นบริบูรณ์แล้วจ้าพี่น้องปองฝ่ายพอซีมแล้วแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยเออแล้วก็จะซีมให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเด้อแซ่บบ่
นี่ อาชีพของก้อนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบ่เอาตอนหมูนะพี่น้องเนาะกับน้ำหน่อยนึงเด้อนี่เด้อ นี่ ผมซีมก็พี่น้อง อืมแซ่บ อืม จบเลยนะพี่น้องคลิปนี้เด้อ